จะพาไปดูข้างผา ที่ตัดหญ้าใหม่ๆเลยเนี่ยโอ้สวย มะม่วงเอ้ย มะขามมะขาม น่าจะติดลูกแล้ว มะขามหวาน ตัวบางชอบกิน มะขามหวาน มะขามหวาน มาตันบางสักเตือ บางกินหมดหรอ นี่ต้นเนื้อลืมชื่อไปแล้ว เป็นยาเหมือนกันนะ รากมันเป็นยา นึกชื่อไม่ออก คนเมืองเขาเรียกไอ้ต้น แอบเข้า แต่ภาษากลางเรียกอะไรไม่ลืมแล้ว จำไม่ได้ เยอะอยู่นะ ก่อนเคยรู้จักอยู่ อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้ง อันนี้ก็หญ้าควายงูนะทางเหนือเรียก ภาษาไทยเรียกอะไรนะภาษากลาง ลืมเหมือนกัน เป็นคนที่ว่า ขี้ลืม เมื่อก่อนไม่ใช่ขี้ลืมนะ ตั้งแต่ป่วยนานก็เลยลืม ตัดหญ้าแล้วล่ะ เพราะว่า ช่วงก่อนมันรก มันมีงู ตัดแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยมี ข้างผา ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะครับช่วงนี้ อากาศก็ดีหน่อย เย็นสบาย หินก้อนนี้มองไกลๆเหมือนกะโหลกนะครับ ถ้ามองไกลๆนะ มันกะโหลกมันกะโหลกลิง ตรงนี้จะเป็นตา ถ้ามองไกลๆนะ ไอ้ต้นนี้ก็กินได้นะเนี่ย ภาษา ไทยเรียกว่าแต่ คนเหนือเรียกว่าต้นมันปลูมันปู มันปู กินกับตำปูอร่อยนะเนี่ย คล้ายๆกับ คล้ายๆกับต้นกระสังนั่นแหละหรือต้นหญ้านองแล้วนะ ลักษณะมันนะ มันจะเป็นมันมันมีสองสายพันธุ์บางสาย สายพันธุ์บางอันก็ก้านไม่แดงก้านขาว ต้นมันปู ต้นมันปู ภาษาเหนือ นี่ ทำผานี้ มันจะมีรูลอด ถ้ำงูลอด ตรงนี้ขึ้นได้นะเมื่อก่อน ตอนเป็นเด็กขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นไปสันหลังผาข้างบน ขึ้นไปเล่น ซนอยู่ตอนนั้นตอนนี้ไม่ไหวแล้วมั้งขาไม่ดีแล้ว เดินไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยถนัด เมื่อก่อนนี่ว่าซนอยู่ จะไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ย วันที่สองนี่แหละ ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไร เลยมาถ่ายให้ดู วันนี้นะครับ ทำไรเลย นี่ ฮะ มาดูถ้ำถ้ำผากะโหลก ถ้ำหัวกะโหลก อันนี้ของป้ามอยแกปลูกไว้ แก้วมังกร นี่แกปลูกไว้เยอะเลยนี่ ปลูกขึ้นผา ต้นนี้สวยนะครับเนี่ย รูป ต้นนี้สวย สายพันธุ์เพลินนะมั้งเนี่ย เขาเรียกเพลินอะไรไม่รู้ สายพันธุ์เพลิน ต้องศึกษาหน่อยละ นะ เอ้ยนี่นี่นี่มาให้ดูนี่ ที่ว่ากระสังนี่นะ นี่แหละ กระสังหรือหญ้าหนองแหลวนะนี่รอยอะไรนอนเนี่ยแมวหรือเปล่านะ ต้นกระสัง กินได้เหมือนกันกินกับลาบหมู น้ำพริก โอ้กินได้กิน นี่นะต้นกระสังเยอะ อร่อยเคยกินแล้ว อร่อย คล้ายๆกับต้นมันปูมันเมื่อกี้แหละเดี๋ยวไปเทียบดูนะ ค่อยๆเลาะ เจ็บ เพราะว่าขาไม่ดีเดี๋ยวล้มไปลำบาก นี่ คล้ายกันนิดหนึ่งคล้ายคลึงนิดหนึ่ง แต่กินได้สองสายพันธุ์นี้ นี่ต้นมันปู นี่ต้นกระสัง กระสังนี่จะออกแบบ ตามพื้นดินอย่างเงี้ย แต่มันปูชอบออกกับผานี่นะ ออกกับหินนี่แหละ เคยกินคือพ่อเคยพากินสมัยเด็ก พ่อกับแม่ ตอนนี้ไม่มีแล้ว เดี๋ยวแต่เรา ส่วนไอ้นี่นะ น่าจะเป็นโสม โสมไทย ก็ทุกคนคงรู้จักนะหัวมันก็ ใส่ต้มไก่อันนี้ก็ผัดหรือ เอาไปผัดหรืออะไรก็ได้อร่อย แต่ก็ไม่ค่อยชอบกิน รสชาติมันยังไงไม่รู้ <laughs> ถ้าใครชอบกินคงอร่อยแหละ ต้นงาดำ ฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กแล้ว ยุงเยอะนะ โอ้ย วันนี้พามาดูรอบบ้านก่อน ชอบชอบเชิบเชิบ ว่านดอกเงิน สวยอยู่ครับสวย เสียดายมันออกพวงเดียวออกดอกเดียว ออกช่อเดียว นี่เครือตดหมาเนี่ย กินกับลาบหมู เครือตดหมา คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ ถ่ายเล่นรอบๆบ้าน ให้ดู เพิ่งตัดหญ้าใหม่วันนี้ ก็พักผ่อนก่อนจะไป หาหมอวันที่ สอง กันยายน น่าจะไปเติมเลือดแหละ ทุกเดือนไปทุกเดือนเลย หลังจากกลับจากโรงพยาบาลมาก็จะ มาหาถ่ายคลิป ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ จะมีพี่ชายแหละที่เฝ้าบ้านตรงนี้ เฝ้าอยู่บ้านนี่แหละ แกก็คอยดูให้ ดูบ้านดูอะไร <coughs> ถ้าไปกันหมดก็คง ไม่มีใครดูแลบ้านก็ อยู่กันในนี้ก็มีกัน สี่คนครับ ก็มีหลานสองคน หลานที่อยู่กรุงเทพอีกสองคน หลาน ชายก็ไปบวชอีกคนหนึ่ง อยู่ในบ้านนี่สองคนก็จะไปด้วย วันที่ว่าไปเติมเลือดไปหาหมอแหละวันที่สอง ต้องไปทุกเดือนหมอนัด ไปเจาะเลือดดูผลเลือดถ้าต่ำก็เติม ก็คงจะ เท่าเดิมแหละ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ หมอก็เติมมันสองถุง นอนคืนหนึ่งก็ให้กลับ ประมาณเนี้ย กลัวไม่มีคลิปจะลงก็เลยมาถ่ายแถวบ้านดูไปก่อน ก็ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามารับชมและติดตาม ก็ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ